พระไตรปิฎกไทยฉบับหลวงเล่มที่9หน้าที่16ถึงหน้าที่18ข้อที่31ถึง32ข้อที่31ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมีสมณพามพวกหนึ่งมีทิฏฐิว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยงจึงบัญญัติอัตตาและโลกว่าบางอย่างเที่ยง บางอย่างไม่เที่ยงด้วยเหตุสี่ประการก็สมณพราหมณ์ผู้เจริญพวกนั้นอาศัยอะไรปาลบอะไรจึงมีทิฏฐิว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยงบัญญัติอัตตาและโลกว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยงด้วยเหตุสี่ประการดูก่อนภิกษุทั้งหลายมีสมัยบางครั้งบางคราวโดยระยะการยืดยาวช้านาน ที่โลกนี้พินาศเมื่อโลกกําลังพินาศอยู่โดยมากเหล่าสัตว์ย่อมเกิดในชั้นอาพัสรพมสัตว์เหล่านั้นได้สำเร็จทางใจมีปิติเป็นอาหารมีรัศมีสร้างออกจากกายตนเองสัญจรไปได้ในอากาศอยู่ในวิญวานอันงามสถิตยอยู่ในภพนั้น สิ้นการยืดยาวช้านานดูก่อนภิกษุทั้งหลายมีสมัยบ้างครั้งบางคราวโดยระยะการยืดยาวช้านานที่โลกนี้กับเจริญเมื่อโลกกำลังเจริญอยู่วิมานของพรมปรากฏว่าว่างเปล่าครั้งนั้นสัตว์ผู้ใดผู้หนึ่งจุติจากชั้นอภัสสร เพราะสิ้นอายุรหรือเพราะสิ้นบุญย่อมเข้าถึงวิมานพรมที่ว่างเปล่าแม้สัตว์ผู้นั้นก็ได้สำเร็จทางใจมีปิติเป็นอาหารมีรัศมีสร้างออกจากกายตนเองสัญจรไปได้ในอากาศอยู่ในวิมานอันงามสถิตยอยู่ในภพนั้นสิ้นการยืดยาวชานานเพราะสัตว์ผู้นั้นอยู่ในวิมานนั้น แต่พูดเดียวเป็นเวลานานจึงเกิดความกั๊สันความดิ้นหลนขึ้นว่าโอ้หนอแม้สัตว์เราอื่นก็พึงมาเป็นอย่างนี้บ้างต่อมาสัตว์เราอื่นก็จุติจากชั้นอภัสสรพรมเพราะสิ้นอายุหรือเพราะสิ้นบุญย่อมเข้าถึงวิมานพลมเป็นสหายของสัตว์ผู้นั้นแม้สัตว์พวกนั้น ก็ได้สำเร็จทางใจมีปีติเป็นอาหารมีรัศมีซ่านออกจากกายตนเองสัญจรไปได้ในอากาศอยู่ในวิมานอันงามสถิต,ตยอยู่ในภพนั้นสึ้นการยืดยาวช้านานดูก่อนภิกษุทั้งหลายบรรดาสัตว์จำพวกนั้นผู้ใดเกิดก่อนผู้นั้นมีความคิดเห็นอย่างนี้ว่าเราเป็นพรหม เราเป็นมหาพรหมเป็นใหญ่ไม่มีใครข่มได้เห็นท่องแท้เป็นผู้กลุ่มอำนาจเป็นอิสระเป็นผู้สร้างเป็นผู้นิรมิตเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้บงการเป็นผู้ทรงอำนาจเป็นบิดาของหมู่สัตว์ผู้เป็นแล้วและกำลังเป็นสัตว์เหล่านี้เรานิรมิต ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าเราได้มีความคิดอย่างนี้ก่อนว่าโอ้หนอแม้สัตว์เราอื่นก็พึงมาเป็นอย่างนี้บ้างความตั้งใจของเราเป็นเช่นนี้และสัตว์เหล่านี้ก็ได้มาเป็นอย่างนี้แล้วแม้พวกสัตว์ที่เกิดภายหลังก็มีความคิดเห็นอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญนี้ แลเป็นพรมเป็นมหาพรมเป็นใหญ่ไม่มีใครข่มได้เห็นท่องแท้เป็นผู้ลุมอำนาจเป็นอิสระเป็นผู้สร้างเป็นผู้นิรมิตรเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้บงการเป็นผู้ทรงอำนาจเป็นบิดาของหมู่สัตว์ผู้เป็นแล้วและกําลังเป็นพวกเราอันพระพรมผู้เจริญนี้นิรมิตแล้ว ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะเหตุว่าพวกเราได้เห็นพระพรมผู้เจรนนิญนี้เกิดในที่นี้ก่อนส่วนพวกเราเกิดภายหลังดูก่อนพิสุทั้งหลายบรรดาสัตว์จำพวกนั้นผู้ใดเกิดก่อนผู้นั้นมีอายุยืนกว่ามีผิวพรรนกว่ามีศักดิ์มากกว่าส่วนผู้ที่เกิดภายหลังมีอายุน้อยกว่า มีผิวพันธ์สามขว่ามีศักน้อยกว่าดูก่อนภิษุทั้งหลายก็เป็นฐานะที่จะมีได้แลที่สัตว์ผู้ใดผู้หนึ่งจุติจากชั้นนั้นแล้วมาเป็นอย่างนี้เมื่อมาเป็นอย่างนี้แล้วก็ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเมื่อบวชแล้วอาศัยความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสอาศัยความเพียรที่ตั้งมั่น อาศัยความประกอบเนืองๆอ,อาศัยความไม่ประมาทอาศัยมนสิการโดยชอบแล้วบรรลุเจโตสมาธิอันเป็นเครื่องตั้งมั่นแห่งจิตตามระลึกถึงขันธ์ที่เคยอาศัยอยู่ในการก่อนนั้นได้หลังแต่นั้นไประลึกไม่ได้เขาจึงได้กล่าวอย่างนี้ว่าท่านผู้ใดแลเป็นพรหมเป็นมหาพรหม เป็นใหญ่ไม่มีใครข่มได้เห็นท่องแท้เป็นผู้กลุ่มอำนาจเป็นอิสระเป็นผู้สร้างเป็นผู้นิรมิตเป็นผู้ประเสริฐเป็นผู้บงการเป็นผู้ทรงอำนาจเป็นบิดาของสัตว์ผู้เป็นแล้วและกำลังเป็นพระพรมผู้เจริญใดที่นิรมิตพวกเราพระพรมผู้เจริญนั้นเป็นผู้เที่ยงยั่งยืนคงทน มีอันไม่แปรผันเป็นธรรมดาจะตั้งอยู่เที่ยงเสมอไปเช่นนั้นทีเดียวส่วนพวกเราที่พระพรมผู้เจริญนั้นนิรมิตแล้วนั้นเป็นผู้ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนมีอายุน้อยยังต้องจุติมาเป็นอย่างนี้เช่นนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เป็นฐานะที่หนึ่งซึ่งสมณพพามพวกหนึ่งอาศัยแล้ว ปาลบแล้วจึงมีทิฏฐิว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เทีย่ยงย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยงข้อที่32อันหนึ่งในฐานะที่สองสมณพามผู้เจริญอาศัยอะไรปาลบอะไรจึงมีทิฏฐิว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง บัญญัติอัตตาและโลกว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยงดูก่อนพิกษุทั้งหลายพวกเทวดาชื่อว่าคิดตาปะโทสิกะมีอยู่พวกนั้นพากันหมกมุ่นอยู่แต่ในความลื่นลมคือการสวนเสและการเล่นหัวจนเกินเวลาเมื่อพวกนั้นพากันหมกมุ่น อยู่แต่ในความลื่นลมคือการสวนเสและการเล่นหัวจนเกินเวลาสติก็ย่อมหลงลืมเพราะสติหลงลืมจึงพากันจุติจากชั้นนั้นดูก่อนพิสุทั้งหลายก็เป็นฐานะที่จะมีได้แลที่สัตว์ผู้ใดผู้หนึ่งจุติจากชั้นนั้นแล้วมาเป็นอย่างนี้เมื่อมาเป็นอย่างนี้แล้ว จึงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตเมื่อบวชแล้วอาศัยความเพียรเป็นเครื่องเผากิเลสอาศัยความเพียรที่ตั้งมั่นอาศัยความประกอบเนืองๆอ,อาศัยความไม่ประมาทอาศัยมนสิการโดยชอบแล้วบรรลุเจโตสมาธิอันเป็นเครื่องตั้งมั่นแห่งจิตตามระลึกถึงขันที่เคยอาศัยอยู่ในการก่อนนั้นได้ หลังแต่นั้นไประลึกไม่ได้เขาจึงกล่าวอย่างนี้ว่าท่านพวกเทวดาผู้มิใช่เหล่าคิดทาปะโทสิกะย่อมไม่พากันหมกมุ่นอยู่แต่ในความลื่นลมคือการสวนเสและการเล่นหัวจนเกินเวลาเมื่อพวกนั้นไม่พากันหมกมุ่นอยู่แต่ในความลื่นลม คือการสวนเสและการเล่นหัวจนเกินเวลาสติย่อมไม่หลงลืมเพราะสติไม่หลงลืมพวกเรานั้นจึงไม่จุติจากชั้นนั้นเป็นผู้เที่ยงยั่งยืนคงทนมีอันไม่แปรผันเป็นธรรมดาจะตั้งอยู่เที่ยงเสมอไปเช่นนั้นทีเดียวส่วนพวกเราเหล่าคิตทาปะโทสิกะ หมกมุ่นอยู่แต่ในความลื่นลมคือการสวนเสและการเล่นหัวจนเกินเวลาเมื่อพวกเหล่านั้นพากันหมกมุ่นอยู่แต่ในความลื่นลมคือการสวนเสและการเล่นหัวจนเกินเวลาสติย่อมหลงลืมเพราะสติหลงลืมพวกเราจึงพากันจุติจากชั้นนั้นเป็นผู้ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนมีอายุน้อย ยังต้องจุติมาเป็นอย่างนี้เช่นนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่เป็นฐานะที่สองซึ่งสมณพราหมณ์พวกหนึ่งอาศัยแล้วป่ารบแล้วจึงมีทิฏฐิว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยงย่อมบัญญัติอัตตาและโลกว่าบางอย่างเที่ยงบางอย่างไม่เที่ยง